ก็จะมาพาทำในเรื่องของ log นะครับ ที่ออก ข้อสอบของจ่าอากาศกับ นายสิบทหารบกนะครับ อย่างข้อที่264นะครับ วิธีการทำยังไงนะครับ เราลองมาดูนะครับ <coughs> ก็คือตัวนี้นะครับ ตามหลักเราก็จะจับยัดตูดเข้ามาแบบนี้ใช่ไหมครับมันก็จะกลายเป็น ฝั่งนี้ก็จะเหลือแค่ x log หายไปนะครับ เท่ากับ ยัดเข้ามาใช่ไหมกลายเป็น8นะครับ ยกกำลัง2ส่วนอะไรครับ2ส่วน3นะครับ อันนี้ พอคุ้นชินอยู่เนาะนะครับ ทีนี้เลข8นะครับ เลข8จริงๆ เลข8ก็คือ2ยกกำลัง3นะครับ ตัวนี้ใช่ไหมเนี่ยเลข8ตัวนี้นะครับ นั่นหมายความว่าเราจะมาเขียน ปึ๊บ กลายเป็น2ยกกำลัง3ทีนี้ก็อันนี้ก็ยังคงอยู่เนาะเลขชี้กำลังตัวนี้นะครับ2ส่วน3นะครับ อันนี้ก็เหมือนคูณกันเนาะนะครับ ตัดนั้นก็จะเหลือแค่2ยกกำลังนะครับ2ยกกำลัง2นะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบ4นะครับ แบบนี้นะครับ ใช้เวลาไม่นานนะ นะครับ เช่นกันนะครับ เจอลักษณะแบบนี้เราก็จับยัดตูดเข้ามานะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นฝั่งนี้ล็อกหายไปนะครับ ก็จะเหลือ 3x บวก2ฝั่งนี้ก็จะเหลือ3จุด2ยกกำลัง3แบบนี้ใช่ไหมครับ โดนยัดตูดเข้าไปนะครับ ทีนี้ 2 <coughs> ยกกำลัง3มันคือเลข8นะครับดังนั้น 3x บวก2เท่ากับ8โยกมานะครับ มาลบนะครับ ก็จะเหลือ6อันนี้ 3x นะครับดังนั้นก็เหลือ3 x เท่ากับ6ก็หารกันออกมาก็จะเหลือ2นะครับ ก็ตอบข้อนี้นะครับ โอเคเนาะอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ ในเรื่องของ log นะครับออกโรงเรียนของนายสิบจ่าอากาศจ่าทหารเรืออยู่พอสมควรนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ